plaslid หรือปลาใบไม้เป็นปลาน้ำจืด ซึ่งเป็นปลาพื้นบ้านของประเทศไทย มีแหล่งกำเนิดอยู่ในที่ลุ่มภาคกลาง สำหรับแหล่งปลาสลิดที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักว่ามีรสชาติดีเนื้ออร่อย ก็คงหนีไม่พ้นปลาสลิดบางบ่อของจังหวัดสมุทรปราการ ปลาสลิดเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย อดทนต่อความเป็นกรดและน้ำที่มีปริมาณออกซิเจนน้อยได้ดี มีห่วงโซ่อาหารสั้น คือกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ต้นทุนการผลิตต่ำ ดังนั้นกรมประมงจึงได้ส่งเสริมให้เลี้ยงปลาสลิดในพื้นที่จังหวัดอื่นๆ เช่นจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภค และส่งเป็นสินค้าออกในรูปผลิตภัณฑ์ปลาสลิดเค็มตากแห้ง อุปนิสัยของปลาสลิด ปลาสลิดชอบอยู่ในบริเวณที่มีน้ำนิ่ง เช่นหนอง บึง ตามบริเวณที่มีพันไม้น้ำ เช่นผักและสาหร่าย เพื่อใช้เป็นที่พักอาศัย กำบังตัว และก่อวอร์ดวางไข่ ดังนั้นการเลี้ยงปลาสลิดจึงมักจะเลี้ยงอยู่ในนาข้าว ส่วนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงถูกเรียกขานว่าชาวนาปลาสลิด สำหรับบ่อเลี้ยงปลาสลิดเรียกกันว่าแปลงนาปลาสลิดหรือล้อมปลาสลิด รูปร่างลักษณะของปลาสลิด ปลาสลิดมีรูปร่างคล้ายปลากระดี่หม้อแต่ขนาดโตกว่าลำตัวแบน ด้านข้างมีคลีบท้องยาวคลีบเดียว สีของลำตัวมีสีเขียวออกเทา หรือมีสีคล้ำเป็นพื้น และมีริ้วดำพาดขวางตามลำตัวจากหัวถึงโคนหาง เกล็ดบนเส้นข้างลำตัวประมาณ 42-47 เกล็ด ปากเล็กยืดหดได้ ปลาสลิดซึ่งมีขนาดใหญ่เต็มที่จะมีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ในด้านของลักษณะเพศ ปลาสลิดตัวผู้และตัวเมียมีความแตกต่างกัน ซึ่งสามารถสังเกตความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด คือปลาตัวผู้มีลำตัวยาวเรียว สันหลังและสันท้องเกือบเป็นเส้นตรงขนานกัน มีครีบหลังยาวจรดหรือเลยโคนหาง มีสีลำตัวเข้มและสวยกว่าตัวเมีย ส่วนตัวเมียมีสันท้องยาวมน สันหลังไม่ขนานกับสันท้อง และครีบหลังมนไม่ยาวจนถึงโคนหาง สีตัวจางกว่าตัวผู้ สำหรับการเพาะพันธุ์ปลา ปลาสลิดสามารถผสมพันธุ์และวางไข่ได้เมื่อมีอายุ 7 เดือน ขนาดโตเต็มที่โดยเฉลี่ยจะมีขนาดตัวยาวประมาณ 6-7 นิ้ว หนัก 130-400 กรัม ตามธรรมชาติปลาสลิดจะเริ่มวางไข่ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนสิงหาคม หรือในฤดูฝน แม่ปลาตัวหนึ่งจะสามารถวางไข่ได้หลายครั้ง แต่ละครั้งจะได้ปริมาณไข่ประมาณ 4,000 ถึง 10,000 ฟอง ทั้งนี้ควรจัดที่ให้ปลาสลิดวางไข่ภายในเดือนมีนาคม โดยหลังจากที่กำจัดศัตรู ระบายน้ำเข้า และปล่อยพันธุ์ปลาลงบ่อแล้ว ควรปลูกผักบุ้งรอบบริเวณชานบ่อ ปัจจุบันนี้นอกจากจะปล่อยให้ปลาผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติแล้ว ยังสามารถฉีดฮอร์โมนเพื่อเร่งให้ปลาตัวเมียมีไข่แก่เร็วขึ้น และฉีดตัวผู้เพื่อสร้างน้ำเชื้อให้มีแรงทำวอร์ด โดยใช้ฮอร์โมนซูพรีแฟลกผสมกับโมทิเลียมเอ็ม ซึ่งโมทิเลียมเอ็มจะต้องบดให้ละเอียด และใช้อัตราส่วนซูพรีแฟลก10 ไมโครกรัม โมทิเลียมเอ็ม10 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักปลา 1 กิโลกรัม ในการฉีดฮอร์โมนแต่ละครั้ง จะต้องไล่ลมออกจากสลิงให้หมดเสียก่อน และจะฉีดฮอร์โมนให้กับตัวเมีย 1 ซีซี ส่วนตัวผู้ฉีดฮอร์โมนเพียงครึ่งซีซี ก่อนที่ปลาสลิดจะวางไข่ ปลาตัวผู้จะเป็นฝ่ายเตรียมการเลือกสถานที่และก่อวอร์ด ซึ่งเป็นฟองน้ำละลายไว้ในระหว่างต้นผักบุ้งโปร่งไม่หนาทึบเกินไป เมื่อเตรียมวอร์ดเสร็จแล้ว ปลาก็จะเริ่มผสมพันธุ์กัน โดยตัวผู้จะไล่ต้อนตัวเมียเข้าใต้บริเวณวอร์ด และรัดท้องตัวเมียให้ไข่ออก และปล่อยน้ำเชื้อเข้าผสมกับไข่ จากนั้นปลาตัวผู้จะอมไข่เข้าใต้วอร์ด ไข่ก็จะลอยติดอยู่ที่วอร์ด เพื่อรอการฟักเป็นตัวภายใน 24 ชั่วโมง และทยอยฟักเป็นตัวทั้งหมดภายใน 48 ชั่วโมง ก่อนไปชมการเตรียมบ่อเลี้ยงปลาสลิด พักกันสักครู่ครับ